สวัสดีครับพี่น้องผมแอดมินเพจไทเมืองศรีศรีสะเกษกันเองครับมื้อนี้ครับผมขับผ่าน ได้เห็น หลุมหลบภัยครับ ก็เลยได้แวะถ่ายมาให้พี่น้องในเมืองนะครับเนาะนี่ครับตัวนี้อยู่บ้านละลายนะครับตำบล ละลายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับชายแดนไทยกัมพูชาครับผมท้ายไม้เมืองครับเป็น ถือว่าเป็น สถานที่ที่เพิ่นเฮ็ดไว้แต่ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้เป็นหลุมหลบภัยครับผม ด้านบนก็สิเป็น กระสอบทรายนะครับเนาะ บังหลุมหลบภัยอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้เพิ่นน่าจะมี เข้ามาเฮ็ด ความสะอาดไว้นะครับ ครับจริงสิ ครับ เอามาให้ชมครับผมเดี๋ยวผมจะ พาชมเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับผม สิเห็นได้ตามในวัด แล้วก็หมู่บ้านนะ โรงเรียนนะครับจะเห็นทั่วไปนะครับเนาะแถบ ชายแดนนี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ